กระบวนทัศน์
ปรับกระบวนทัศน์
ยากทั้งคู่เลยนะ
ในการพัฒนานะ
ภาษาเนี่ยฮะ
เพราะเขาเห็นแล้วว่าทั่วโลกเองมันไม่ค่อยจะ
อืมอืม
เอาแวร์เท่าไหร่ ถ้าปรับกระบวนทัศน์แล้วเนี่ยจะทันโลก
ฮะ
ยิ่งรักษาสิ่งแวดล้อมยิ่งธุรกิจยิ่งดีอะไรต่อ
แต่จีนทำไมไม่ทำอ่ะ
ฮะเขาก็ว่าเขาทำ
อืม และอเมริกาสมัยบุชไม่ยอมส่งสัญญาเกียวโตเลยนะ
เออไม่ยอมเพราะว่ากลัวเสียเปรียบจีน
อ่าจะมาจีนเนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมโลกไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่าเนี่ยผมดูแล้วแผ่นดินไหวเยอะๆเนี่ยมันไปดูดไอ้เนี่ย ไปดูดน้ำมันดิบขึ้นเยอะมากๆเลยพอจีนเข้ามาแล้วมันไปเปลี่ยนโครงสร้างผมผมไม่รู้นะแผ่นดินไหวเพียบไปเปลือกโลก
เขาเขาบอกว่าตัวตัวเลขของจีนเนี่ย เยอะก็จริงแต่ถ้าอยู่หารด้วยประชากรต่อหัวออกมาเนี่ยเขาน้อย
ฮะ ประชากร ฮะ ฮะ
อย่างของไทยเนี่ยนะหารด้วยหัว ตายหัวเนี่ยออกมาเกิน world average
เพราะ
เพราะเราปล่อยกันเยอะ
เพราะว่าเราประเทศเราเป็นประเทศที่ใช้ทรัพยากรเปลือง
เออ
หรือว่าเราไม่สำเนียกเรื่องพวกนี้ครับ
ใช้พลังงานค่อนข้างเปลืองสิ้นเปลือง
ทั้งที่เราเงินก็ไม่ค่อยมีนะฮะแต่เราใช้เปลือง
ครับ แล้วก็ โดยเฉพาะเรายัง rely on fossil fuel ไอไอพลัง
พลังจากไอ้
เชื้อเชื้อเพลิงฟอสซิล
อ่าก็คือน้ำมันนั่นแหละ
นะ
นะฮะ
ก็เพิ่งจะมีนโยบายที่ฮะ
เอาเอานิวเคลียร์แทนไหม เราควรจะตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไหมฮะ
เออความเห็นส่วนตัวเห็นด้วย
ฮะ เห็นด้วยใช่ไหมฮะอืม
ครับ มันในที่สุดผมว่าเลี่ยงไม่พ้นเลี่ยงไม่พ้นเลี่ยงไม่พ้น
แต่ผมกลัวนะ กลัวเรื่องฮะ
นะครับ
อืม แต่เราพยายามเลี่ยงใช่ไหมเพราะใครบอกว่าตั้งนิวเคลียร์นี่ชาวบ้านไม่เลือกเลยนะ
เวียดนามยังตั้งแล้ว
ฮะ
นะ
เพราะเวียดนามเขาคอมมิวนิสต์ไง
นะ
เขาสั่งได้ ว่าจะตั้ง
ของเราก็ไปตั้งที่เวียดนาม
เออ
เหมือนกับที่เราเราเราซื้อไฟฟ้ามาจากลาวอ่ะอีกหน่อยก็ไปซื้อไฟฟ้ามาจากเวียดนาม
ฮะ ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับเขาเราก็โดนด้วย
อืม เราเราควรจะมีนโยบายเรื่องพวกนี้ไงฮะ
นโยบายเรื่องเอ่อพลังงาน
กรีนกรีนกับความสามารถในการแข่งขันของประเทศและของบริษัท
Green เนี่ยนะ เรื่องพลังงานเนี่ยก็คือส่งเสริม renewable energy มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะพึ่งพาตัวเองในอนาคตได้มากขึ้น แล้วก็เรื่องของการแข่งขันระหว่างประเทศเนี่ย มันก็มีทรายมาหลายเรื่อง เรื่องของ carbon footprint ที่ไม่อยู่ใน agreement ของ international เลย
ครับ
แต่ว่า เขาไปพูดทาง business ว่าของที่จะนำเข้าเนี่ย
ฮะ
ต้องมี carbon footprint carbon footprint ก็คือไอ้
ครับ
label ที่บอกว่า สินค้าเนี่ย ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่
ฮะมันจะต้องมียังไงฮะเห็นเขาบอกในในญี่ปุ่นในเกาหลีนี่มีหมดแล้วนะว่าไอ้กระป๋องโค้กเนี่ย มัน มี carbon footprint เท่าไหร่ ประหยัดเท่าไหร่
ของเราก็มีเริ่มเริ่มมีระบบนะครับก็ คิดว่าใน Southeast Asia เราเป็นประเทศแรก ที่มี
เราเป็นประเทศแรกที่มี
ครับ
อย่าบอกว่าคนที่มีนี่คือคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
อ่านั่นนั่นก็ รายหนึ่งนะครับอันนี้ต้องต้องต้องบอกว่า
ฮะ
execute แล้วนะ
ฮะฮะ
make it happen นะผมใช้คำว่า
ฮะ
make it happen ไม่ใช่
ฮะคือคนที่บอกว่าเขาจะทำเนี่ยคือวาทกรรม
อ่า
อ่า
แต่ทีนี้ระบบเนี่ยยัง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 เอ่อจำกัดอยู่
ครับ
เพราะ verifier ตอนนี้ของ Carbon Footprint มีอยู่สามคน
อืมอะไรนะฮะ
verifier คนที่จะมาตรวจสอบว่าลดได้จริงหรือปล่อยได้จริงเท่าไหร่
ฮะฮะ
มันมีอยู่สามคนเองที่ qualify ที่ขึ้นทะเบียนอยู่
ครับ
ก็ค่อยค่อยๆมากขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
เพราะผมถูกตอบว่าผมไม่ไม่ประชาสัมพันธ์ผมแค่นี้ก็ทำไม่ไหวแล้ว
อ่า ขอบคุณครับ
ก็ก็เดี๋ยวรอให้ให้
นี่เรียกว่า care value
verifier มากขึ้นครับ
care value นะฮะ ถามดรธีรพล สนใจเรื่องพวกนี้เมื่อไหร่ ไปลงพิมพ์ต้องไปทำอะไรมา ทำไมต้องไปลดโลกร้อนลงพิมพ์
จริงๆแล้ว
เปิดแอร์ได้ไหมเวลาโลกร้อน
จริงต้องบอกอย่างนี้ครอบครัวของเราเนี่ยเป็นนักกีฬา
ฮะ แข่งอะไรครับ
เราแข่งนกพิราบ
แข่งนกพิราบนะฮะ
นกพิราบนี่มันรังเกียจเราได้ยังไงฮะ
นะฮะ ฮะฮะ
เอาง่ายๆครับ เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม
คือเราเป็นแชมป์เหมือนแมนยูเลย เป็นแชมป์ทุกแชมป์เลย
นี่กำลังใบ้ว่าวันเสาร์นี้แมนยูชนะบาร์ซ่าเหรอครับ
นะครับ ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับ
ฮะ
คือเราเป็นแชมป์มันครบทุกแชมป์แล้ว เหลือแชมป์เดียวที่เราเรายังไม่ได้ คือแชมป์โลก
ครับ
มันไม่ได้จัดที่บ้านเรา มันจัดที่ เบลเยียม
อืม
เป็นการแข่งขันและ เรียกว่าเป็นรายการที่ถ้าเป็นสัตว์แล้วเนี่ย เปรียบเทียบได้กับตูร์เดอฟรองซ์หรือวิมเบิลดันได้เลย
ฮะ
นะ เป็นการแข่งขันทางไกล หนึ่งพัน กิโลเมตรจากบาร์เซโลนา
ครับ
ไม่ใช่นะบาร์เซโลนาจะ
หมายถึงว่าบินหมายถึงว่าให้นกพิราบบินเหรอฮะ
บินจากบาร์เซโลนากลับไปที่เบลเยียมนะครับ
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะครับ นกที่ถูก
บินรวดเดียวหรือว่ามันมีพักใช่ไหมครับ
รวดเดียวครับรวดเดียวครับ ถ้าพักนี่คือจบนะ
ฮะ
แพ้เลยครับ
ฮะฮะ
นะฮะ คือนกแต่ละตัวเนี่ยถูกคัดสรรมา ถูกคัดเลือกมาแล้ว เพราะจะเข้าไปอยู่ใน World Pigeon Center
ฮะ
ไม่น่าเชื่อครับ ไป test ปล่อยแข่งขันแค่ สามสิบ กิโลเมตร หายทั้งกรง
นกไทยเหรอฮะ
ทั่วโลกเลยครับ ไม่มีเหลือเลยครับ
อืมมันต้องการอิสระใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะ มัน มันวันนั้นเนี่ย ฝรั่งบอกมาบอกเป็น Greenhouse Effect บอกมันโกงเราแน่ๆเลย
อืมอืม
เพราะว่าค่าส่งสมัยก่อนเนี่ยตัวละ หนึ่งพัน เหรียญ
ครับ
ก็เราส่งไปห้าทีมแล้วก็ ก็คิดว่าเดี๋ยวเจ้าต้องโดนโกง แล้ววันนั้นเราก็เริ่มสนใจ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเพราะนกพิราบเนี่ยมันจะบินด้วยความเร็วนะอาศัยเรื่อง
ครับ ฮะ
ก๊าซ
เป็นกระจก
ออกซิเจน
ฮะ
พอข้างบนชั้นอากาศเนี่ยมีคาร์บอนเยอะมากขึ้น
ฮะมันบินไม่ขึ้น
speed มันจะต่ำลงไปเรื่อยๆ
อ๋อ
นะฮะ มันก็เลยเริ่มมาเอฟเฟกต์เรา เพราะว่าเราเป็นพวกที่รัก ธรรมชาติแล้วก็จะทำยังไงกับมัน
ครับ
เราก็เริ่มมีความ
อ๋อเนื่องจากนกพิราบแข่งแพ้ก็เลยมาสนใจเรื่องไอ้ลดโลกร้อนเลยโอ้โห
นั่นนั่นนั่นอาจจะ
อันนี้เป็นวิธีเล่าหรือเรื่องจริงครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ
อ๋อเรื่องจริงนะฮะนี่ที่เล่าเรื่องจริงนะครับ
เรื่องจริงครับ
อ่าฮะ
คือเราก็ยังเป็นแชมป์ที่เป็นมาตรฐานอยู่ตลอดเวลาก็เทียบไปแล้วก็
ฮะ
ในในยุทธจักรนี้เราก็คงไม่เป็นรองใครเพราะนั้นเนี่ยนกพิราบสอนให้เราเป็นผู้นำเราเป็นผู้นำมาทุกเรื่องเลย
ครับ ฮะแต่ว่าโลกเราแพ้
ระดับโลกเราก็เป็นแชมป์ไปแล้วนะในที่สุดเราก็เป็นแชมป์
ครับ อ๋อเป็นแชมป์เหรออะไรยังไงฮะเส้นทาง
เส้นทางวันนั้นการแข่งขันวันนั้นจัดที่ประเทศไทย
โอ้แข่งในบ้านแข่งในบ้านโธ
บ้านแข่งในบ้าน่ เราเรา
นักมวยไทยแข่งในบ้านชนะหมด
นะฮะก็
เออ
ก็เลยเริ่มจากวันนั้นก็คือว่าผมเริ่มมองแล้วว่า วันนี้เนี่ย ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเนี่ย ประเทศไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกอันดับห้าของเอเชีย
เหรอ
ฮะมีใครรู้ไหมฮะ
มีประเทศประเทศประเทศเอเชียมีกี่ประเทศครับ
ผมว่ามีเป็นร้อยนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยอยู่
เป็นร้อย
top five เลย
เออในเรื่องไม่ดีใช่ไหม
ในเรื่องไม่ดีเราเราขึ้นอันดับ
ในเรื่องไม่ดีอย่างอื่นเราเยอะมากเลยนะฮะ
เราเราก็เลยเริ่มมองแล้วว่า ในฐานะที่เราเนี่ย เป็นคนไทยเนี่ย
ครับ
แล้วมีความคิดเรื่อง green แล้ว
ฮะ
green อยู่อยู่คนเดียวคงไม่พอแล้ว
ครับ
เราก็ต้องไปหาพรรคพวกแล้วก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มเราก็เริ่มที่บริษัทเราเลย
ครับ
นะฮะ
บริษัทของดรทำอะไรฮะ คนบอกยังไม่รู้เลยทำอะไรเนี่ยแข่งนกพิราบบ้างแต่นกพิราบแข่งป่ะ
จริงๆแล้ว
หรือทำไอ้ไอ้ไอ้เกียมฉายตามนกพิราบป่ะ
อุตสาหกรรมเราเนี่ยก็ จริงๆเราต้องบอกว่าเราเป็นอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์นะฮะ
ฮะ
แล้วก็เป็นสิ่งพิมพ์รายแรกของเอเชียที่ได้ฉลาก carbon footprint ด้วย
ครับ
เป็นครั้งแรกที่เราได้ก่อนญี่ปุ่นถึงสองเดือน
เพราะอะไรฮะญี่ปุ่นติดแผ่นดินไหวนะครับ
คือช่วงนะฮะจริงๆแล้วอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีมากกว่านี้แต่ว่าสิ่งพิมพ์เนี่ยในญี่ปุ่นนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นหมายเลขหนึ่ง
ครับ ฮะ เอ้าทำไมอ่ะ
เขามีอุตสาหกรรมส่งออก
อ๋อ อ๋อมีเยอะ
หลายๆประเภท
ครับ
ดังนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาเลยช้ากับเรา
ฮะ
อาศัยความโชคดีตรงนี้ทำให้เราชนะเขา
ครับ อืม
นะฮะและไอ้ตรงนี้เป็นเป็นที่มา ใน concept ก็คือว่าจริงๆ carbon footprint เนี่ย ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับองค์กรในประเทศเลย
ครับ
ถ้าเราจะสู่ตลาดโลก
ฮะ
ไม่ใช่ว่าได้ฉลากคาร์บอนแล้วเราเราถึงจะไปขายในต่างประเทศได้
ครับ
แต่ฉลากคาร์บอนเนี่ย มันสอนเราหลายๆเรื่อง
ฮะ
นะกว่าจะได้ carbon footprint มาเราต้องคำนวณ
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย carbon footprint เนี่ยมีความสำคัญยังไง คือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาเนี่ยถ้ามันใช้มันทำมันทำลายสิ่งแวดล้อมน้อยใช่ไหมปล่อยคาร์บอนไปน้อยนี่ใช่ไหม
นะ
อันนี้เนี่ยก็ต้องมาเขียนบนเนี่ยเขียนหรือเปล่าสมมติว่าเป็นโค้กเนี่ยผมเห็นโค้กที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขียนยังไงฮะพอดีไม่มีตัวอย่าง
เขาจะเป็นรูปของตาชั่งนะฮะของเพราะว่าคำว่า
ฮะ
carbon footprint เนี่ยมันคือรอยเท้าแต่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยใช้รูปรูปร่างที่เป็นตาชั่งเหมือนเราขึ้นไปยืนชั่งน้ำหนัก
ครับ ฮะ
ว่าปล่อยมาเท่าไหร่
ฮะ
อันนี้เนี่ยปล่อยมาเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้แปลว่าไอ้จริงๆแล้วนี่บอกว่าเป็น ซี เอส อาร์ report ก็ยังได้นะเพราะว่าเราบอกว่าเรารับ
ครับ
เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกใน
อืม
สังคมนี้อยู่เท่าไหร่
ฮะ
นะฮะไอ้ตัวตรงนี้เองเนี่ย มันก็มีผลคือถ้าวันนี้โค้กมีเป๊ปซี่ไม่มีฮะ
ฮะ ก็ยุ่งกับยุ่งกับเสริมสุขอยู่นี่ตอนนี้
ทำยังไงครับ ฮะมันก็จะเป็นในประเทศไทยก็เป็นเหมือนเหมือนกันครับเพราะว่าโค้กได้โค้กได้นะครับเป๊ปซี่ไม่ได้
ฮะ โค้กเป๊ปซี่ไม่มี ปัดโธ่ไม่ไม่จะไม่มีขายอยู่แล้วนะตอนนี้เป๊ปซี่เนี่ย
ฮะก็มันก็เริ่มจะบ่งบอกว่าอย่างเอาง่ายๆเราเปิด จี ที ในญี่ปุ่นเนี่ย วันนี้เราจะเลือกว่าราคาที่มันเท่ากันหมด
ฮะ
ใครรักษาสิ่งแวดล้อมได้มากกว่ากัน
อ๋อ
นะครับอันนี้อันนี้เป็นส่วน
คือเป็นตัวสร้างความแตกต่างใช่ไหม ไอ้คุณว่าจะซื้อของเอ่อสหพัฒน์เนี่ยสหพัฒน์เนี่ยสร้างเรียกว่า ทำลายโลกน้อยกว่าอีกเครือหนึ่งเราเลือกนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
อันนี้คือ White Ocean นะความคอนเซ็ปต์คนดีนะคือทำบาปน้อยกว่าทำกรรมน้อยกว่า
คือในวันนี้เนี่ยสำหรับฉลากตัวนี้เนี่ย
ฮะ
ผมเรียกมันว่า Colorful Ocean ได้เลย
ฮะ
ยังไงเพราะถ้าคุณได้มันวันนี้เนี่ยในประเทศไทยผมว่ามีแค่สามสิบรายที่ได้เองนะฮะ
ครับ
ไอ ซี ซี น่าจะเป็นรายล่าสุด
ได้ไหมฮะไอซี
นะก็เป็นแค่สามสิบราย
ครับมีมีอะไรมีมีอะไรทราบไหมพูดจำได้ไหม
ก็แปลว่า ก็มีของทิปโก้นะฮะ
ทิปโก้
มีของ
ทิปโก้ที่ยังมาตอยหรือว่าน้ำน้ำอารมณ์ฮะ
ทิปโก้นี่มันน้ำนะฮะ
โอเคนึกว่ายังมาตอยได้ด้วย
แล้วก็มีของ ซี พี เอฟ นะฮะ
ซี พี เอฟอาหารใช่ไหมฮะเวทาโก
เวทาโก นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งนั้น
ครับ
ผมจะบอกว่า วันนี้เราไม่ใช่บริษัทที่ใหญ่
ฮะ
นะฮะแต่ว่าเรามีจิตสำนึกที่ว่าเราจะรักษาสิ่งแวดล้อมยังไง
อืม
นะครับไอ้ด้วย concept ตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า Colorful Ocean apply กันได้
อ่ะอะไรครับบลูยังไง
ยังไง เรา differentiate ใช่ไหม
ฮะ
เพราะเรามีคาร์บอน
ฮะ
ในที่สุดไม่มี คุณเป็นผู้นำในวันนี้ในที่สุดแล้วคาร์บอนต้องไป ทุกทุกองค์กรต้องมีแน่นอน
ฮะ
ในที่สุดนะฮะ
ฮะ
วันนี้คุณได้เบอร์แรกคือคุณเบอร์หนึ่งนะฮะที่ที่ตามมาคือเบอร์สอง
อืม
นะฮะแชมเปี้ยนจับจากแชมเปี้ยนนะฮะที่สองไม่มีใครใครทำได้
อืม แต่แต่หมายถึงว่าดรเป็นที่หนึ่งเหรอ
ณวันนี้ในอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์เราเป็นรายแรก
อืมคือหมายถึงว่า
รายเดียวรายเดียวด้วย
ใคร ใครก็ตามที่ในอุตสาหกรรมนั้นยังไม่ทำคำว่าฟุตปรินท์ซึ่งบางคนก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะเรารีบทำไปก่อน แล้วก็คนรู้แล้วเราบอกว่าเราเป็นคนแรกฟุตปรินท์
ฮะ จริงๆแล้วไอ้ส่วนของ carbon footprint เนี่ยมันเข้า กลยุทธ์ของ Green Ocean อีก
Green Ocean อีก
เพราะว่าอะไร Green Ocean เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ Reuse Recycle
ครับ
ของอุตสาหกรรมเราเอง เราบัญญัติคำใหม่
ครับ
Recycle
Pre-cycle
คือถ้ามันมี re ด้วยก็แปลว่ามันเกิดคาร์บอนแน่นอนมีการ ในอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์เนี่ยถ้าคุณพิมพ์ไป จะรู้อยู่แล้ว
ครับ
ง่ายๆ
พิมพ์กับเขาเหมือนกันพิมพ์กับเขา
คือ test run test run ปุ๊บเนี่ยกระดาษเสียหายไปตั้งห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นะฮะ
เฮ้ยจริงๆนะประเทศ
จริงครับในเซ็ต
ผมที่ผมส่งไปพิมพ์นี่ก็เสียเยอะงี้เหรอ
no ครับ no ครับของอาจารย์เนี่ย
ไม่ไม่มีใช่ไหมอ๋อโอเคหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
มีครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ เรา ซี เอส อาร์ ต้องชัดเจนครับไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วบอกไม่มีไม่ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวว่าทำไมของของคนอื่นห้าของเราแค่หนึ่ง
มันทุกอย่างมันเป็น process เป็นเทคโนโลยี
ครับ
นะฮะคือเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถทำทุกอย่างในโลกนี้เปลี่ยนแปลงได้หมด
ครับ
มันอยู่ที่ใครลงทุนหรือเปล่าแต่การที่คุณลงทุนด้วยเทคโนโลยีเนี่ย
อืม
มันไม่ตอบโจทย์นะถ้าคุณไม่มีคน
ฮะ
คนเท่านั้นที่มันจะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้
ครับ
คนต้องมีคุณภาพ
อืม
อย่างวันนี้เนี่ยทางเราเองก็มี Academy ของเราเอง
โอ้แล้วคุณมี เอ เอฟ เองเหรอ
จริงๆแล้วเรามีก่อน เอ เอฟ มานานนะครับ
ฮะฮะ
นะฮะ นะครับ
Academy Ocean เอ โอหรือไงฮะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็น Green Print Academy นะฮะ
ครับทำอะไรฮะประกวดร้องเพลงเลยครับ
ไอ้ตรงนี้เองเนี่ย ในประเทศไทยเราเองมีอยู่เก้าสถาบันที่สอนเรื่องสิ่งพิมพ์
ครับ
เราก็ได้โอกาสคัดเลือกเด็กของอุตสาหกรรมเข้ามาเรียนรู้กับเรา
อ๋อ เช่นบางมดเช่นเอ่อศิลปากรจุฬาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
นะ อย่างจุฬาเนี่ยทุกปีต้องส่งไปเรียนเรื่องแบบนี้ที่ญี่ปุ่นเสียค่าใช้จ่ายให้เด็กสองคน
ครับ เรียนอะไรฮะคาร์บอนฟุตปริน ท์
carbon footprint
อ๋อ
วันนี้เนี่ยเราเป็นองค์กรที่รับเด็กจุฬาสามคนเข้ามาอบรมพร้อมกันเลย
ญี่ปุ่นแผ่นดินไหว ครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายของจุฬาเอง
สามคนเองเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีที่อื่นด้วยนะ
อ๋อโอเค
อย่างตรง Academy ของเราเองเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราสร้างเด็กบุคลากรที่สามารถออกแบบสิ่งพิมพ์ชนะเลิศอันดับสองของประเทศ
ยังไงฮะอธิบายนิดนึงครับ
คือเขาก็จะมีประกวดสิ่งพิมพ์ออกแบบนะฮะ
ฮะ
สำหรับนักเรียน
ครับ
นะฮะเด็กที่มาผ่านจากเราเนี่ยคือเป็นเด็กของศูนย์สุนันทา
ครับ
เข้าชิงในปีนั้นได้ที่สอง
ครับ
ก่อนหน้านั้นหนึ่งปีเนี่ยเป็นเด็กของดอนบอสโกที่อยู่กับเรา
เป็นแค่นักเรียนมัธยมเนี่ยนะ
ครับ ก็ได้อันดับหนึ่งไป